ตอนนี้เฮาก็ปั่นเข้ามาในเขตเมืองกังซานเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็เบิ่งตลาดตะลี่เขาเจ้าเนาะพี่น้องอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับนี่เสื้อ มือหนึ่งหรือมือสองเนาะนะครับร้านขายเสื้อผ้า มีทำกับข้าวขายอาหาร ครับร้านขายแว่นตาโอ้เพิ่นก็เป็นซอยคล้ายๆบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ซอยตลาดนะครับ อันนี้เราปั่นจักรยาน เข้ามานะครับต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ชินครับ การใช้จักรยานเลนขวากับป้ายจราจรของเพิ่นนะครับ เราก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่มาถึงไฟแดงนะครับ นำข้างทางก็สิมีผลไม้ขายก็บ่แตกต่างจากเมืองไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเบิ่งบรรยากาศสบายๆนำกันครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวห้างกันนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้าห้างเด้อเพิ่นก็สิมีหม้องจอดรถจักรยานครับสำหรับจักรยานสาธารณะจักรยานส่วนตัวนะครับมีหม้องให้ล็อกพร้อมนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของไต้หวันครับที่เพิ่นสนับสนุนให้มีการใช้จักรยาน เพราะนั้นก็คือส่วนหนึ่งก็ต้องมีหม้องให้จอดมีเลนให้ปั่นจั่งซี้นะครับมันก็สิ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะครับเฮ็ดให้เราได้ อ่าสามารถใช้จักรยานได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็คือห้างโชว์ไทม์นะครับ โชว์ไทม์นะครับ
ไปข้ามทางม้าลาย
บ่บ่ลุกอันบ่พลุ่นพล่านคือเมืองไทยเนาะ เราก็จะไปข้ามตรงทางม้าลายนะครับที่ให้ข้าม มันก็จะมีสัญญาณให้ข้ามด้วยนะครับว่าแดงไม่แดง ก็จะต้องรอสัญญาณ นี่ที่เขากำลังข้ามกันเนี่ย
สถานีรถไฟผ่านที่นี่ด้วย ไปเร็วสิบสองวิเร็ว
เข้าในห้างนี่แหละจะหนาวทีนี้ มันจะเย็นแอร์ ถุงมือแบบบ้านเราก็มีครับพี่น้องบ้านเราขายยี่สิบบาทนะเนี่ยอันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้เนี่ยพอต้องเอาไปไว้
นี่ไง อืมช้อน สรุปว่าเราได้ช้อนส้อมอันนึงนะครับสำหรับไปกินข้าว สี่สิบเก้าบาทสี่สิบเก้า เอ็น ที เด้อพี่น้องเด้อ ครับตอนนี้เราก็เที่ยวห้างเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาของหลากหลายครับถือว่าก็เพิ่นก็มีของ ในห้างหลายอย่างให้เราได้มาเลือกซื้อเลือกหา แล้วแต่สิมีเงินบ่มีเงินเนาะพี่น้อง <laughs> เอาออกมาฮอดหม้องจอดรถเราแล้วครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันครับพี่น้อง